สวัสดีค่ะ Creative Mind รังสรรค์ความคิด วันนี้พบกับ Creative Reading นะคะ เด็กๆป .1 จำกันได้ไหมคะ คุณครูพัชราชาติรังสรรค์หรือครูเจียงนะคะ
หัวข้อของเราวันนี้คือ รู้ไหม มีในเพลง วันนี้ครูเจงจะฝึกให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การฟังเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ นิทาน หรือว่าฟังเพลงนะคะ เด็กๆ จะต้องเรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะฟังแล้วเก็บข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ วันนี้เราเรียนขั้นพื้นฐานกันก่อนนะ มีเพลงอะไรให้ฟังบ้าง เดี๋ยวมาร้องด้วยกันนะ
หัวข้อการฟังวันนี้นะคะ ฟังข้อความค่ะ ฟังนิทานค่ะ และฟังเพลงค่ะ ฟังข้อความ วันนี้ครูเจงมีข้อความนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อความค่ะ เป็นข้อความสั้นๆ ให้เด็กๆลองฟังกันดูนะคะว่า ฟังแล้วจับใจความสำคัญได้ไหม หรือจำมันได้ไหม ครูเจงจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ เมื่อบอกว่าเฉลย เด็กๆก็ลองพูดสิ่งที่จำไว้ออกมานะคะว่าตรงกันไหมเอ่ย ข้อความที่1ค่ะ ฉันเห็นโกโก้นึกถึงไมโลและโอริโอ ได้ไหมคะ เฉลยแล้วนะ ฉันเห็นโกโก้นึกถึงไมโลและโอริโอ ใครจำได้ทั้งหมดเก่งมากค่ะ ไปดูข้อความที่2กันค่ะ โดเรมอนเป็นแมวที่กลัวหนู ฟังแล้วจับประเด็นได้ไหมคะ ใครกันนะ แล้วเขาเป็นยังไงนะ ข้อความที่2นะคะ โดเรมอนเป็นแมวที่กลัวหนู ข้อความที่3ค่ะ โควิดน่ากลัว งดเที่ยวทั่ว ควรอยู่บ้าน จำได้ไหมคะ เฉลย โควิดน่ากลัว งดเที่ยวทั่ว ควรอยู่บ้าน ใครถูกหมดเก่งมากเลยนะคะ ข้อความที่ 4 ค่ะ ส้มตำกับต้มยำ ห้ามจำสลับกัน จำได้ไหมเอ่ย มีอาหารที่พูดถึงกี่อย่างนะ มาดูกันนะคะว่าจำได้ไหม คำตอบก็คือ ส้มตำกับต้มยำ ห้ามจำสลับกัน ใครจำได้เก่งมากเลยค่ะ และข้อความสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อความที่ 5 จะจำกันได้ไหม Creative Mind เรียนออนไลน์สบายมาก จำได้ไหมคะ จำได้นะ ข้อความที่ 5 ก็คือ Creative Mind เรียนออนไลน์สบายมาก ใครจำได้นะคะ ทั้ง 5 ข้อครูเจงชื่นชมและปรบมือให้นะคะ เก่งมากเลย ฟังนิทาน วันนี้ครูเจงมีนิทานสั้นๆนะคะ เล่าให้เด็กๆฟัง ขณะที่เล่าครูเจงจะนำภาพขึ้นมาทั้งหมด 6 ภาพนะคะ เกี่ยวกับนิทานบ้างและไม่เกี่ยวกับนิทานบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆฟังนิทานต้องมีสมาธิ แล้วค่อยๆสังเกตรูปภาพนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตัดรูปภาพทิ้งไปพร้อมๆกันว่าภาพไหนไม่เกี่ยวกับนิทานของเราค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งโล้สำเภามาขายของผลหมากรากไม้เยอะแยะไปหมดเลย เมื่อเขาขายของเสร็จแล้วเขาก็ซื้อหมาและแมวขึ้นเรือไปด้วย หมาและแมวฝั่งไทยไม่อยากจะกลับไปอยู่จีน ทำอย่างไรล่ะ มันทั้งสองตัวได้ยินว่าพ่อค้ามีลูกแก้วที่ทำให้ลอยน้ำได้ เอ๊ะ แล้วเราจะเอามันมาได้ยังไง แมวก็เลยสั่งให้หนูบนเรือไปขโมยลูกแก้ววิเศษมา ถ้าทำสำเร็จเราจะขึ้นฝั่งไปพร้อมกัน ทันใดนั้นหนูได้ยินก็คิดว่าอยากกลับมาในประเทศ ไม่อยากล่องเรือแล้ว มันจึงตกลงนะคะ ก็ไปคาบลูกแก้ววิเศษมาจนได้ค่ะ เมื่อไปคาบลูกแก้ววิเศษมาแล้ว ลูกแก้วอยู่ในปาก ทั้งสามจึงกระโจนลงเรือ ลอยเท้งเต้งอยู่ในทะเล แต่ก็ไม่ได้ห่างจากฝั่งมากนักนะคะ ทั้งสามเนี่ยมุ่งหน้าเข้าหาฝั่งเพราะว่าลอยได้ใช่ไหม ลอยอยู่ในน้ำแบบไม่จม ก็เพราะว่าหนูเนี่ยคาบลูกแก้วอยู่ แมวเนี่ยว่ายน้ำติดติดมากับหนูเลยนะคะ อาจจะสัมผัสหนูเป็นบางระยะ ส่วนหมาก็สัมผัสตัวแมวเป็นบางระยะ ทำให้ยังพอว่ายน้ำมาได้ แต่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าหนูไม่ไว้ใจค่ะ ถ้ามันขึ้นฝั่งมาแล้ว หมากับแมวต้องขย้ำมันแน่เลย ว่าแล้วหนูจึงพยายามว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว ทำให้ แมวเนี่ยตามไม่ทันนะคะ แมวก็รู้ว่าหนูเนี่ยพยายามจะหนี ไม่ได้และถ้ามันจมอยู่ในทะเลมันก็ต้องตายเหมือนกัน ดังนั้นแมวจึงพยายามจะตะครุบหนู หนูก็พยายามดีดดิ้นหนี โอ้โห เกิดความชุลมุนชุลเกเกิดขึ้นนะคะ ทันใดนั้นค่ะ ลูกแก้วก็เกิดแตก แล้วก็ตกลงไปยังท้องทะเล โอ้ย ข้างหน้าก็จะเป็นฝั่งอยู่แล้ว แต่ก็ยังไปไม่ถึง เหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ ทันใด หนูตัวเล็กกว่ามากหมดแรงค่ะ มันค่อยๆจมลงไป แมวที่ตะเกียกตะกายจะตะครุบหนูก็หมดแรงแล้วก็จมลงไป ส่วนหมาที่ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมาย มันพยายามตั้งสตินะคะ แล้วก็มองไปที่ฝั่ง ค่อยๆ ตะเกียกตะกายรวมถึงอาศัยคลื่นค่ะ แรงของคลื่นก็ค่อยๆซัดเข้าฝั่งนะคะ มันจึงมาอยู่บนฝั่งด้วยสภาพอ่อนเพลีย เหตุการณ์นี้ค่ะ หนูกับแมวที่ตายไป ได้บังเกิดเป็นเกาะ อยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ เกาะนี้ชื่อว่าเกาะหนูเกาะแมว ส่วนสุนัขที่ขึ้นฝั่งมาได้นะคะ ไม่ได้กลายเป็นเกาะไปกับเขาด้วยนะ กลายเป็นภูเขาค่ะ เขาเรียกว่าตำนานของเกาะหนูเกาะแมวนะคะ เด็กๆคะเรื่องเล่าของครูเจงจบลงแล้ว ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้ก็คือ ถ้าตราบใดที่ยังทำงานร่วมกัน เราจะต้องสามัคคีกันนะคะ อย่าคิดหวาดระแวงใดๆ เพราะจะทำให้ความสามัคคีนั้น มันค่อยๆหายไปแล้วก็แตกแยกกันในที่สุด แล้วมันก็จะไม่สำเร็จผลค่ะ เอาล่ะ รูปภาพขึ้นทั้ง6ภาพแล้ว มีภาพใดบ้างนะที่ไม่เกี่ยวข้อง เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ถ้ารู้แล้วลองเอานิ้วชี้ไปทั้ง3ภาพนะ แล้วดูว่า3ภาพนี้จะหายไปไหม 1 2 3 เพียง เอ๊ะ ยังไม่หาย ยังไม่หาย 3ภาพที่จะหายไป เพียง โอ้โห ใครที่ตอบถูกนะคะ เก่งมากเลย แสดงว่าฟังนิทานแล้วรู้เรื่องนะ ทักษะการฟังเริ่มดีขึ้นมากเลยจ้า ฟังเพลง วันนี้นะคะครูเจงมีเพลงเต่างูและกา เป็นเพลงที่มีมาตั้งนานแล้วนะคะ เด็กบางคนอาจจะเคยฟังแล้ว หรือ ผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ อาจจะร้องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครร้องได้ร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะ ก่อนแต่ครั้งเก่าพอดู เต่ากับงูหากินในนา เต่าโตไวใหญ่ในนา ผักปูปลาหากินพออยู่ ฝ่ายเจ้างูอยู่ในนา ขาดเมตตารุกรานนาดู หากมีใครใหญ่กว่างู โกรธนาดูถึงสู้กันใหญ่ อยู่มาวันเต่าเดินไป เหยียบอะไรเอ๊ะลองมองดู ฝ่ายเจ้างูโกรธเป็นไฟ เก่งอย่างไรไหนลองมาสู้ เต่าตกใจกล่าวโดยไว โปรดอภัยฉันไม่ทันดู ฝ่ายเจ้างูฉกทันใด เต่าหดไปซุกในกระดองอยู่ กล่าวฝ่ายกาเจ้าปัญญาโฉบลงมาใช้วาจาดู เต่าปลอดภัยใหญ่กว่างู เต่ามีคู่หัวยืดหดได้ ฝ่ายเจ้างูบอกกับกา โปรดช่วยพาฉันไปพบครู ฝ่ายเจ้ากาชอบกินงู โฉบคอชูงับงูจนตาย ฝึกอ่านกันนะ วันนี้ครูเจียงมีคำศัพท์นะคะที่อยู่ในเพลง ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านคำและเรียนรู้พร้อมรูปภาพไปพร้อมๆกันนะคะ คำแรกค่ะ เต่า งู กา เด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าอีกานะคะ แต่เป็นภาษาปากค่ะ หรือถ้าจะพูดให้สุภาพ บางครั้งจะเรียกว่านกกา แต่ถ้าเราใช้คำว่ากาเฉยๆ ก็ถือว่าเป็นคำนามเรียกทั่วไปนะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ คำต่อมานะคะ นา เมตตา รุกราน คำว่ารุกราน เวลาอ่านต้องกระดกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะ อภัย หมายถึงฉันไม่โกรธเธอแล้วร่วมงานกันได้นะ กระดอง ครูเจงมีสัตว์มาให้ดู2ตัวค่ะ ตัวแรกจมูกแหลมๆยาวๆแบบนี้คือเจ้าตะภาพนะคะ ตัวที่2ก็คือเต่าค่ะ ทั้งสองชนิดนี้เป็นสัตว์ที่มีกระดองอย่างชัดเจนค่ะ วาจาหมายถึงคำพูดนั่นเองนะคะ ในครั้งแรกนะคะ เด็กๆฟังเพลงที่ร้องไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ครูเจียงเนี่ยมีภาพมาประกอบกับเนื้อเพลงด้วย เพื่อจะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้น รวมถึงครูเจียงจะแทรกความรู้ให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ไปดูกันเลยนะ ก่อนแต่ครั้งเก่าพอดูเต่ากับงูหากินในนา ภาพนี้บ่งบอกถึงท้องนานะคะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นมากๆ เราเรียกว่าสวนค่ะ เต่าโตไวใหญ่ในนา ผักปูปลาหากินพออยู่ เต่านะคะ มีทั้งเต่าทะเลและเต่าบก เต่าน้ำจืด เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าจำสับสนนะ เต่านาก็จะอาศัยอยู่ตามท้องนา เอาไปปล่อยทะเลไม่ได้นะคะ เต่าเนี่ยจะกินได้ทั้งเนื้อกินได้ทั้งพืชผักค่ะ ใครที่อยากจะเลี้ยงเต่าต้องสังเกตสภาพและธรรมชาติของเต่าให้ดี อย่าโยนเขาลงไปในน้ำลึกนะคะ เพราะบางทีเขาก็อยู่ในน้ำลึกไม่ได้ ฝ่ายเจ้างูอยู่ในนา ขาดเมตตารุกรานนาดู ท่อนนี้นะคะต้องการจะบอกว่างูเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ในนาเหมือนกัน แต่ว่าโดยส่วนมากงูเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อค่ะ มันก็จะชอบกินสัตว์เล็กๆ เราก็จะเลยดูว่ามันเนี่ยค่อนข้างจะไปรังแกนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆค่ะ แต่มีงูเหลือมนะคะที่สามารถทำร้ายหรือกินสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ามันได้ อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ หากมีใครใหญ่กว่างู โกรธน่าดูถึงสู้กันใหญ่ งูเนี่ยมีนิสัยนะคะ ไม่ค่อยชอบยอมแพ้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มจวนตัว ก็คล้ายๆกับสัตว์ชนิดอื่นเลย สัตว์ชนิดอื่นที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยก็อาจจะเป็นปูนา หนูนา ปลา กบ นกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสัตว์ตัวไหนไม่ได้ยอมให้งูกินซะง่ายๆ มันก็จะเกิดการต่อสู้กันได้นะ อยู่มาวันเต่าเดินไปเหยียบอะไรเอ๊ะลองมองดู ปกติงูจะไม่นอนเหยียดตรงๆหรอกนะคะ จะขดตัวเป็นวงกลม แต่ว่าครั้งนี้งูอาจจะทำอะไรใต้พุ่มไม้ใช่ไหมมันก็เลยเหยียดตัวของมัน เต่าก็เลยมีโอกาสที่จะไปเหยียบหางงูได้นะ แล้วก็งูเนี่ยมันรับกลิ่นด้วยการแลบลิ้นนะ เด็กๆรู้หรือยังคะ ฝ่ายเจ้างูโกรธเป็นไฟ เก่งอย่างไรไหนลองมาสู้ ธรรมชาติของงูกูเจงบอกแล้วว่ามันไม่ค่อยดุหรอกนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นงูตัวเมียแล้วมันเป็นคุณแม่ละ มันออกไข่มามันจะดุมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่รู้นะคะ ต้องระวังตนเองด้วย รักษาระยะห่างเอาไว้นะคะ อย่าไปตีหรืออย่าไปไล่นะ เพราะงูคิดว่าเราทำร้ายมัน มันก็ยิ่งทำร้ายเรานะคะ เต่าตกใจก้าวโดยไวโปรดอภัยฉันไม่ทันดู โดยปกตินะคะ งูเขาจะไม่ค่อยกินเต่าหรอกค่ะ เพราะว่ามันย่อยไม่ได้นะคะ กินกระดองลำบากมากเลย หรือเต่าเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะได้กินประเภทสัตว์ที่เป็นงูเล็กๆเท่าไหร่ ทั้งสองก็ไม่ใช่ศัตรูทางธรรมชาติซึ่งกันและกันนะคะ ฝ่ายเจ้างูฉกทันใด เต่าหดไปซุกในกระดองอยู่ กระดองของเต่านะคะ เปรียบเสมือนที่อยู่อาศัยที่จำเป็นมาก เวลาที่มันเกิดภัยใดๆก็ตาม มันจะหดตัวเองนะคะ ทั้งหางทั้งขาทั้งหัว อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ ก็ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ ฝ่ายเจ้ากาเจ้าปัญญาโฉบลงมาใช้วาจาดู วาจาแปลว่าคำพูดจะใช้วาจาดูได้ยังไงล่ะ ในที่นี้เขาต้องการจะบอกว่า นกกา มันยืนดูอยู่แล้วนะคะ แต่มันจะต้องแสดงความเป็นตัวเอง เวลามันบินลงมาเนี่ย มันก็จะต้อง ฉันเห็นหมดแล้วนะ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ โอ้โห ก็พูดทุกอย่างเลยนะคะ เจ้านกสีดำตัวนี้เนี่ยมีความฉลาดมากนะคะ กาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะจับหรือใครจะนำมาเลี้ยงไม่ได้นะคะ เต่าปลอดภัยใหญ่กว่างู เต่ามีคู่หัวยืดหดได้ นี่คือคำพูดที่กา เอามาบอกกับ ทั้งเต่าและก็งูนะคะ เขาก็บอกว่าเต่าเนี่ยปลอดภัยกว่างูแน่นอน เพราะว่าเต่าเนี่ยเขามีครูนะ เต่าก็เลยยืดหดกลับไปเก็บได้อย่างนี้ไง เมื่อบอกอย่างนั้นนะคะ งูก็เลยหลงกลและคิดว่าเอ๊ะเต่าทำแบบนี้ได้ก็ต้องมีคนช่วยแน่นอนนะคะ จริงๆแล้วกาเนี่ยเป็นสัตว์ปีกที่กินเนื้อนะคะ หรือกินซากอะไรที่ตายแล้วกากินได้ หรือแม้กระทั่งเศษอาหารที่เหลือนะคะ ของที่เราทิ้งไปเนี่ย ถ้ายังมีซากๆอยู่ กาก็คุ้ยกินได้ กล่าวฝ่ายงูบอกกับกา โปรดช่วยพาฉันไปพบครู หลงกลซะแล้วนะคะ เจ้างูของเรา ไปเชื่อว่าเต่าเนี่ยมีครูที่คอยสอนได้ ทำยังไงล่ะ ก็เป็นเพราะว่างูขาดสติค่ะ ไม่คิดให้ดีก่อน ว่าครูที่แท้จริงก็คือกระดองนั่นเอง ไม่ได้มีชีวิตนะ ฝ่ายเจ้ากาชอบกินงู โฉบคอชูงับงูจนตาย ด้วยปัญญาของกานะคะ จะเรียกว่าปัญญาก็ได้หรือความเจ้าเล่ห์ก็ได้ที่จะได้เหยื่อมา สุดท้ายแล้วกาก็เลยงับงูได้เลย เพราะว่างูเนี่ยเต็มใจมากที่จะให้พาไปหาครูของเต่านะคะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่าเนี่ยเป็นแผนทำให้งูเนี่ยจะต้องเสียชีวิตลงไป เพราะความสิ้นสติของตนเองนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด และการอยู่ร่วมกันก็ควรจะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆ ในเรื่องนี้เด็กๆฟังเรื่องราวจากในเพลงแล้วค่อนข้างจะเป็นนิทานนะคะ เวลาที่ฟังก็ต้องพยายามคิดและจินตนาการ ก็จะได้เนื้อหาสาระและก็ความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะครูเจงแนบลิงก์ของเพลงนะคะ เด็กดอยใจดี เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปฟังกันเองนะคะ จากนั้นก็จะนำมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เวลาเด็กๆฟังนะคะ พยายามจับใจความสำคัญ แล้วก็สังเกตนะคะ สิ่งที่อยู่ในบทเพลงนั้นด้วย ภาพนี้ครูเจงนำมาให้ดูนะคะ เพื่อให้ดูว่าเป็นคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆหาไม่เจอจริงๆ เด็กๆสามารถเซิร์ชหานะคะ จากคำว่าเด็กดอยใจดี สามารถฟังได้ทุกเวอร์ชันเลย ลักษณะส่วนหนึ่งของใบกิจกรรมนะคะ ครูเจียงอยากให้เด็กๆสังเกตคำสั่งก็คือวงกลม คำที่มีอยู่ในเพลงเด็กดอยใจดีแล้วระบายสี เลือกสีที่ชอบ นั่นหมายความว่าเด็กๆต้องรู้จักก่อนนะคะว่าคำใดมีอยู่ในเพลง จากนั้นให้เด็กๆวงกลม คำ ที่มีอยู่ในเพลงนะคะ สิ่งที่ครูเจงวงกลมไว้ไม่ได้แปลว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ครูเจงแค่ทำเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเด็กๆวงกลมคำเสร็จแล้ว ให้ใช้ดินสอสี ระบายสีภาพต่างๆให้สวยงามด้วยนะ อีกส่วนหนึ่งของงานนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยกันคิดว่าเด็กดอยจะสามารถมอบอะไรให้เพื่อนที่ไม่ใช่แครอทนะ แล้วก็ต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ถ้าเด็กๆบอกว่าอยากจะมอบตุ๊กตาลิงให้เพื่อน ก็ต้องถามตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ แล้วตุ๊กตาลิงมีประโยชน์ต่อร่างกายไหมนะ จะสังเกตว่าไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรที่มอบให้เพื่อนแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย จากนั้นให้เขียนด้วยนะคะว่ามันมีประโยชน์เพราะอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องวาดภาพได้ แต่ถ้าเกิดวาดไม่ได้จริงๆ ครูเจงอนุญาตให้นำภาพมาติดแล้วเขียนประโยชน์ของมันด้วยนะคะว่า สิ่งนี้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะอะไรสั้นๆนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย อย่าลืมทำใบกิจกรรม ส่งมาให้ครูเจียงด้วยนะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ